พ่อค้าวัย ห้าสิบ ปีถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาขู่กรรโชกค่ะ
แล้วก็ให้
วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายมาโนชพวงน้อยอายุ
เลยบอกว่าให้ดู
หกสิบสี่ ปี และนางสาวจินตนามวยข้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่งพ่อลูกเจ้าของร้านน้องมีนอาหารตามสั่ง เลขที่ ห้าทับเก้า ถนนหัวดอน ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้า สอง สี่ โทรมาหลอกลวงทวงเงิน สามพัน บาท พร้อมข่มขู่กรรโชกจะทำร้ายร่างกาย เผาบ้านและด่าทอ ด้วยถ้อยคำหยาบคายเป็นชุดนับ หนึ่งร้อย สาย ก่อนผู้เสียหายทนไม่ไหวด่ากลับไป พร้อมออกมาเตือนภัยผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว และร้านค้าต่างๆ อย่าหลงเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หากถูกโทรมาหลอกลวง นางสาวจินตนาเล่าว่าเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ได้เล่นโทรศัพท์เจอแอปเงินกู้แอปหนึ่ง จึงลองกดเข้าไปสมัครดู ใช้บัตรประชาชนมาสแกนในแอป ใส่ข้อมูลส่วนตัวและเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นก็ไม่ผ่านระบบ ตนก็ไม่ได้คิดอะไร หลังจากนั้นได้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เป็นชายหญิงพูดภาษาไทยไม่ชัด คาดว่าน่าจะเป็นต่างด้าว โทรเข้ามาแจ้งว่าโทรมาจากบริษัทเมกา โดยนางสาวจินตนาได้กู้เงินไป สามพัน บาท วันนี้ครบกำหนดชำระเงินทำไมจึงปิดเครื่องหนี พ่อแม่ลูกก็ปิดเครื่องหนี เงินแค่ สามพัน บาทไม่มีปัญญาจ่าย ไปบอกมันมาชำระหนี้เดี๋ยวนี้นะ ไม่จ่ายก็ไม่จบ พร้อมข่มขู่ว่าจะไปทำร้ายร่างกายลูกสาว และเผาบ้านของตน ตนจึงถามไปว่าชำระค่าอะไร เพราะไม่เคยกู้เงินกับใคร ก่อนตัดสายทิ้ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้พยายามโทรเข้ามาอีกนับ หนึ่งร้อย เบอร์ มาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและรุนแรงหลายครั้ง ตนก็พยายามบล็อกเบอร์ทิ้งทั้งหมด จนสถานการณ์ลุกลามไปทั่ว แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้โทรไปหาพ่อแม่ลูกสาวที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดโคราช ทางครอบครัวที่โคราชก็ตกใจ จึงมาถามตนว่าได้ไปกู้เงินใครไหม ตนจึงตอบไปว่าไม่เคยไปกู้เงินใคร และโทรหาทุกคนภายในครอบครัว โทรหาแฟน แม่แฟน โทรหาลุง โทรหานายจ้างตนมาทวงเงินกับตน โทรรบกวนนับหนึ่งร้อยสาย ทำให้ครอบครัวตนเกิดความไม่สบายใจและเป็นห่วง ด้านนายมาโนชเล่าว่าอยากออกมาเตือนภัยถึงผู้สูงอายุร้านค้าร้านอาหาร หรือใครที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาทวงหลอกลวงแบบนี้ ไม่ต้องตกใจให้บันทึกเสียงเก็บไว้เป็นหลักฐาน นำหลักฐานไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ พร้อมฝากบอกถึงแก๊งมิจฉาชีพ ให้เลิกหลอกลวงชาวบ้าน ถ้าไม่เลิกจะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฮัลโหลค่ะ
เออ
หนูโทรมาจากบริษัทเมกาโดนนะพี่นะ
อืม
นางสาวจินตนาเนี่ยได้มากู้เงินไปสามพันบาทนะพี่ แล้ววันนี้เขาก็ครบกำหนดต้องชำระแล้วแต่เขาปิดเครื่องนี้ด้วย
อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยอะเงินแค่สามพันบาทไม่มีปัญญาจ่ายเหรอคะไปบอกมันมาชำระหนี้เดี๋ยวนี้นะ
เออ แล้วถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดไม่จ่ายอ่ะจะทำไมอ่ะ
ไม่จ่ายก็ไม่จบไงจากพ่อประ